สวัสดีค่ะ ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาซื้อคอนโดไม่ว่าจะเพื่ออยู่เองหรือว่าเพื่อลงทุนในสถานที่ที่เงียบสงบแล้วก็ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ห้องชุดห้องนี้เหมาะกับคุณเลยล่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้นุ่นพาทุกท่านมาอยู่ที่คอนโดพีคการ์เด้นค่ะ ซึ่งคอนโดพีคการ์เด้นนะคะ ตั้งอยู่ในซอยบนถนนช้างคลาน ซึ่งห้องชุดตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ตารางเมตร สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เราไปดูข้างในกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ พอเราเดินเข้ามาข้างในห้องนะคะ เราก็จะพบกับห้องครัวและห้องนั่งเล่นที่เป็นแบบเปิดโล่งค่ะ มาพร้อมกับหน้าต่างกระจกขนาดใหญ่ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์ครัว built-in ค่ะ ติดผนังไปจนถึงหัวมุมห้องเลยนะคะ และชั้นเก็บของก็ดีไซน์ออกมาอย่างสวยงามและน่าใช้มากเลยค่ะ โซนนั่งเล่นนะคะ ก็จะมาพร้อมกับโต๊ะรับประทานอาหารแบบสี่ที่นั่ง และโซฟาขนาดใหญ่ที่เหมาะแก่การนั่งพักผ่อนระหว่างวัน และยังสามารถชื่นชมวิวภูเขาได้จากมุมนี้ด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ ก็เป็นแบบสองประตูค่ะ ซึ่งตกแต่งด้วยวัสดุที่ทันสมัย ทำให้ห้องน้ำดูกว้างและน่าใช้ และมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ก็ขนาดกว้างขวางมากๆเลยล่ะค่ะ ห้องนอนใหญ่ยังมีประตูอีกห้องนึงที่เชื่อมไปกับห้องน้ำด้วยนะคะ ซึ่งทำให้สะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ยังมีระเบียงด้วยนะคะ ซึ่งหันไปทางทิศเหนือ ทำให้ไม่ได้รับแสงแดดในช่วงกลางวันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของห้องกันนะคะ ห้องชุดห้องนี้เป็นห้องมุมนะคะ และอยู่ชั้นห้า ดังนั้นห้องนอนแขกสามารถแปลงไปเป็น ห้องทำงานได้ด้วยค่ะ และมาพร้อมกับ กระจก สองบานใหญ่ และมีระเบียงที่เป็นรูปตัว แอล ด้วยค่ะ คุณสามารถ ชมวิวได้จากมุมนี้ได้ด้วยค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ห้องชุดห้องนี้ตกแต่งพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครัน สามารถย้ายเข้าอยู่ได้เลยค่ะ แต่ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าคอนโดพีคการ์เด้นมีพื้นที่ส่วนกลาง และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เราไปดูด้วยกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ คอนโดพีคการ์เด้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเข้าออกตึกด้วยระบบสแกนใบหน้าและสแกนนิ้วมือค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมี ห้องอบไอน้ำและห้องซาวน่าด้วยค่ะ คอนโดเลิศขนาดนี้จะอดใจไม่ซื้อไหวหรอคะ ท่านใดที่สนใจเข้าชมห้องสามารถติดต่อนุ่นได้ตามรายละเอียดด้านนี้เลยค่ะ และสามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกับเราได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ นุ่นขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ